ไม่ไม่ใช่อะไรนะคุณผู้ชมผมกลัวไฟมันดับนะครับ แบบไฟดับเน็ตหลุดอะไรแบบนี้นะ อ้าวได้ครบแล้วนะแอดมินบอกมานะ ยำยำมันเข้าไม่ได้นะ สวยลงนะ ใช่ครับฝนตกหนักนะคุณผู้ชม คือคือหนักมากอะนะ <laughs> เลยรีบลงลิงก์ให้นะครับ เอาสวย ดาวไม่ได้นะ สวย ได้อยู่ดาวหน่อยเพื่อนดาวต้องมาจังหวะนี้ ดาวต้องร่วง โอ้โหดาวหน่อยเพื่อน เออดาวมาแบบนี้สวยเลยคุณผู้ชม จบสวยรวยแน่นอนครับผม ของฟรีนะ เออผมก็ว่าแปลกนะวันนี้วันนี้มาดีนะกำไรแม่งสามไลค์เลยนะ เอาวายขนาดนี้ เอาดิ มีแสนละมึงมีแสนละ อุ้ยโอ้โห ลุงครับผม เอาหน่อยกำนันมา เอาดิมาไอ้ลุงอุ้ยไอ้เหี้ยโอ้ย What the fuck เชี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย แม่งบ้าไปแล้วคุณผู้ชม ของฟรีนะแล้วผมไม่ได้ซื้อด้วยนะครับ ผมไม่ได้ซื้อด้วยนะโอ้โห ยิ่งฝนตกแม่งยิ่งแตกนะ เย็ดขี้ เอา สี่แสนคุณผู้ชม ไอ้เหี้ย และที่สำคัญคือแม่งเป็นของฟรีนะครับ ของฟรีนะ ไอ้เหี้ย สุด โอ้ แยกย้ายนอนเลยนะคุณผู้ชมแยกย้ายนอนเลยนะครับ คือทำอะไรไม่ถูกแล้วไม่ต่อนี่แม่งเป็นครั้งแรกเลยนะที่ผมแตกแบบ สามแสนอะคาไลด้วยนะ เฮีย โอ้ โอเคคุณผู้ชม ก็ แยกย้ายเลยแล้วกันนะสำหรับใครที่ อยากรู้ว่าได้รางวัลหรือเปล่าเนี่ยก็รอดูในหน้าเพจแล้วกันนะครับ โอเคผม แม่งทำอะไรไม่ถูกละ เอาเป็นว่าตามนี้นะคุณผู้ชมจบแยกย้ายนอนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์